การประกันภัยรถภาคบังคับ ตอน พรบดี๊ดี วันนี้ขอเชิญพบกับ พ่อฮับและหมี่เกี๊ยว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพ่อฮับและหมี่เกี๊ยว อาศัยอยู่ในบ้านอันแสนสุข
ป๊อกป๊อกป๊อก
และหมี่เกี๊ยวก็วิ่งไปหาพ่อของเขา
พ่อครับพ่อครับหมี่เกี๊ยวคิดถึงพ่อจังเลยครับ
มีเกี้ยวมีเกี้ยว มาดูนี่เร็วลูก พ่อซื้อรถคันใหม่มา มีเกี้ยว ไปกันไปกัน เราไปซิ่งเล่นกันเถอะลูก
พ่อเดี๋ยวก่อน
อะไรอะลูก
พ่อทำพรบหรือยังครับ
ทำทำไม เสียเวลาระดับพ่อไม่ชนหรอก
พ่อลองฟังดูก่อนไหมฮะว่าพรบมันคุ้มครองยังไงบ้าง พ่อดูคุณลุงคนนั้นสิครับ เขาบาดเจ็บแขนหักจะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 15,000 บาท หากพิสูจน์แล้วว่าผู้ขับขี่ไม่มีความผิดจะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 50,000 บาท กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าปลงศพเบื้องต้นรายละ 35,000 บาท หากพิสูจน์แล้วว่าผู้ขับขี่ไม่มีความผิดจะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุดรายละ 200,000 บาท แต่ถ้าได้รับบาดเจ็บแล้วต่อมาเสียชีวิต ทุพพลภาพถาวร หรือสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง ค่าชดเชย และค่าปลงศพรวมกันสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาท หากเราพิสูจน์แล้วว่าผู้ขับขี่ไม่ผิด จะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ 200,000 บาท และในกรณีที่พักรักษาตัวในสถานพยาบาล จะได้รับค่าชดเชยวันละ 200 บาท ตามความเป็นจริงไม่เกิน 20 วัน กรณีที่ทุพพลภาพถาวรจะได้รับค่าชดเชยรายละ 35,000 บาท หากพิสูจน์แล้วว่าผู้ขับขี่ไม่มีความผิดจะได้รับค่าสินไหมทดแทน 200,000 บาท แต่ถ้าพ่อฝ่าฝืนไม่ทำประกันภัยตามพรบ.จะโดนโทษตามนี้ เจ้าของรถมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ผู้ใช้รถมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท หากเป็นเจ้าของรถและผู้ใช้รถจะมีโทษปรับทั้งสองกระทงตามความผิด
พรบมันดีอย่างนี้นี่เองลูก ขอบใจนะลูกที่เตือนพ่อ งั้นเราไปทำพรบกันดีกว่าเนาะ
รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมไปทำพรบกันนะครับ ทุกคน
ด้วยความปรารถนาดีจาก คปภ.สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย